ครับเช้านี้นะครับจัดเมนู <coughs> กระเพาะหมูผัด กระเพาะหมูผัดผักกาดขาวครับ ใส่หอมด้วย ตอนแรกแล้วก็ ใส่น้ำมันกระเทียม เจียวกันให้ร้อนก่อนนะครับกระเพาะหมูนี่เราเตรียม เตรียม มาแล้วนะครับเป็นกระเพาะหมูจากเยาวราชนะครับก็ เจ้านี้ล้างสะอาดมาก สามารถติดตามดูคลิป ว่ากระเพาะหมูเจ้านี้อยู่ที่ไหนได้นะครับ ใน เพจนะครับก็ เจ้านี้เขาจะล้างสะอาดแล้วก็หมักพริกไทยไว้ในกระเพาะเลยเจ้านี้ แนะนำเลยนะครับ แล้วก็เราก็ เตรียมหั่นกระเพาะหมูเห็ดเห็ดแล้วก็แช่ไว้แล้วตั้งหลายชั่วโมงตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อให้นิ่มแล้วก็ หั่น ทำง่ายๆครับเมนูนี้ กระเทียมร้อนเสร็จแล้วก็ลงกระเพาะหมูกับเห็ดผัดได้เลย แล้วก็ปรุงใส่น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เราก็เพิ่มน้ำซุปนะครับ น้ำซุปเอ่อพริกไทยดำ ตอนนี้เราก็ตุ๋นอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วเมนูง่ายๆนะครับลองทำกันดูครับอาหารบ้านๆครับ ตอนนี้เราก็มาต่อที่เมนูไก่ผัดพริกแกง กะหล่ำดอกกะหล่ำเลยนะครับ จากที่เราเสร็จไปแล้ว หนึ่งเมนูนะครับวันนี้เราก็มาต่อเมนูนะครับเมนู สองกับข้าวสองอย่างครับ แล้วก็เตรียมเหมือนเดิมครับเอ่อน้ำมันกระเทียม เตรียมพริกแกงถ้าเราไม่สะดวกเราตำแล้วก็ หาเจ้าที่ทำพริกแกงสดมานะครับเด็ดๆก็เราก็ ลงน้ำมันกระเทียม เจียวให้ร้อนแล้วก็ ลงไก่รวนได้เลยครับใส่พริกแกงนะครับ อันนี้เราก็เตรียมดอกกระหล่ำลงไปลุยได้เลยครับ แล้วก็ปรุงปรุงเพิ่มน้ำมันหอย ซีอิ๊วอะไรนิดหน่อยครับ เจอกันครับ แล้วก็ใส่กระหล่ำลงไปแล้วนะครับดอกกระหล่ำนะครับ อ่าแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้มันทั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะอบผักนะครับให้สุกนิ่ม จะได้กินง่ายครับ เจอกันครับ ครับแล้วก็อบได้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะครับ ดูนะครับ ควันฉุยเลยทีเดียว พร้อมเสิร์ฟ กับต๋อยนิดนึง ครับครัวจานแดงครับ